ร้าน Easy Store บริการจำหน่ายเพชรและ trade reroll map Anime Defender เคยไหมสุ่มตัวละครจนเพชรหมด เรามีขาย สุ่ม trade reroll จนหมด เรามีขาย และจำหน่ายไก่เพชรและไก่ mythic ลิงก์อยู่ใต้ description ครับ
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับ map Anime Defender อีกแล้ว โดยที่วันนี้เนี่ยเราจะมาพาไปดูตัวของ Spirit นะครับ หรือคือการสุ่ม buff อันใหม่นั่นเอง ก็เวลาสุ่ม Spirit เนี่ยครับตัวละครเราก็จะมี buff เพิ่มเติมขึ้นมาครับเป็นออร่าอย่างนี้เลย นี่เราก็มีลูกขึ้นตัวนี้ครับเป็นสัญลักษณ์ว่าเราได้ buff อะไรนั้นอยู่ โดยที่ตัวของ Spirit นะครับตอนนี้เนี่ยอัปเดตเข้ามาเนี่ยครับมีทั้งหมด 16 รูปแบบนะครับ ก็แต่ละรูปแบบเนี่ยทำอะไรได้ผมเคยพูดไปแล้ว แต่ว่าผมจะมาพูดอีกทีนึง แล้วก็รวมถึงคลิปนี้เนี่ยเราจะมาพาดูนะครับว่าอันไหนมันเก่งอันไหนมันห่วยนะครับ แล้วว่าเหมาะกับตัวไหนบ้างนะครับ โดยที่อย่างแรกเนี่ยเราจะไปดูกันก่อนครับว่าตัวที่เราจะมาสุ่มเนี่ยครับ Spirit Orb อันนี้หาได้จากไหนบ้าง โดยที่แรกนะครับที่เราจะได้ตัวของ Spirit Orb นะครับก็คือที่ Tower of Eternity นะครับ โดยที่ตรงนี้เนี่ยเราจะได้เป็น 10%นะครับโอกาส drop ตั้งแต่ฟอร์แรกเลย แล้วก็ฟอร์สูงๆขึ้นไปเนี่ยก็จะมีโอกาส drop ที่มากยิ่งขึ้นนะครับ ต่อมานะครับเป็นส่วนของ Battle Pass Battle Pass เนี่ยก็มีการให้ Spirit Orb เช่นกัน โดยที่อันแรกเนี่ยอยู่ที่ level 9 ต่อมาเนี่ยจะให้ไปถึงตอน level 19 แล้วก็นะครับต่อมาก็จะเป็น level 29ก็คือมันจะลงท้ายด้วย 9 เนี่ย 39 อันนี้ใช่ไหมต่อมาก็เป็น 49 ไม่มีแล้ว 49 เป็นตัว Divine Wish แทน ก็ประมาณนี้ครับ มีใน Battle Pass แต่ว่ามันได้น้อยไง Battle Pass มันไม่ได้ฟาร์มได้ต่อเนื่องตลอด เพราะว่าได้ปุ๊บก็จบเลย แต่ว่าอีกที่หนึ่งครับที่ผมแนะนำว่าถ้าอยากหาจริงเนี่ยฟาร์มในนี้ดีกว่าครับคุ้มที่สุดแล้ว ก็คือในส่วนของประตู ประตูเนี่ยครับจะสามารถ drop ได้จาก Infinite เลย ประตูตัวนี้เนี่ยจะมีโอกาสได้ตัว Spirit Orb แบบการันตีเลยนะครับจำนวนเท่านี้เลย อันนี้เป็น Legend นะครับให้ 2 อัน Epic ให้ 1 อันนะครับ ส่วนสีฟ้าเนี่ยหรือว่า Rare เนี่ยให้ 50%โอกาสออกนะครับ แล้วก็ใน Mythic เนี่ยให้ 3 อัน ซึ่งวิธีนี้เป็นวิธีที่ผมได้ Spirit Orb มาสุ่มเยอะมากที่สุดนะครับ ก็แนะนำว่าลงในนี้ดีกว่า ถ้า Tower เนี่ยมันมีโอกาสออกด้วย 20%อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็กว่าเราจะไต่ไปถึงห้องสูงๆเนี่ยช่วงแรกเราอาจจะไม่ drop เลยก็ได้เช่นกันครับ เราไปดูตัวของ buff กันเลยดีกว่าว่า buff แต่ละอันเนี่ยเหมาะกับใคร ใครใช้ดีกว่า แล้วก็ทำอะไรได้บ้างครับ เริ่มที่ buff แรกครับ Golden Spirit ครับ Golden Spirit เนี่ยมีโอกาสออกที่ 18.5%โดยที่ buff นี้เนี่ยจะเพิ่มเงินนะครับให้กับตัวละคร unit นั้นเนี่ย 20%ครับ buff นี้เหมาะกับใคร buff นี้เหมาะกับตัวละครฟาร์มเงินครับไม่ว่าจะเป็นบจิหรือว่าบูมาหรือว่าตัวพิงค์ดีมอนนะครับสามตัวนี้เนี่ยใช้ buff นี้คุ้มที่สุดแล้วครับ โอกาสออกเยอะด้วย เพราะงั้น buff นี้สุ่มให้มันเถอะครับ ต่อมานะครับ Arcane Spirit ครับ โอกาสออกที่ 16% buff นี้เนี่ยครับเมื่อเราโจมตีศัตรูที่มีโล่นะครับจะทำการ ignore นะครับหรือว่ามองข้ามนะครับ ตัวของโล่แล้วก็โจมตีเข้ากับตัวของเลือดหรือว่าเลือดสีฟ้าเลยนะครับ armor ก็คือนะครับมันจะมีโล่ที่เป็นแบบเกาะวงๆใช่ไหมครับอันนั้นคือจะตีแบบ3ฮิตอะไรอย่างนี้ถึงจะแตกแต่ว่าอันนี้เราตีทะลุเข้าไปเลย ถ้ามีหลอดฟ้าเนี่ยมันจะตีเข้าหลอดฟ้าก่อนนะครับไม่ได้ตีทะลุเข้าไปเลือดสีแดงเลย buff นี้เหมาะกับใคร buff นี้เหมาะกับทุกคนเลยครับผมว่า buff นี้ตัว damage ทุกตัวเนี่ยใส่ได้เลย ไม่ว่าจะเป็นตัว damage ตีกี่ฮิตก็ตามเนี่ย buff นี้เนี่ยถ้าเรา จะเอาไปตีเจาะเข้าเลือดโดยตรงเนี่ยมันก็เร็วกว่าที่เราต้องมานั่งเคลียร์โล่อยู่แล้วใช่ไหมล่ะเพราะงั้นเหมาะกับทุกคนเลยครับ buff นี้ถือว่า 16%เป็น buff ที่คุ้มมากๆครับ ต่อมาครับ buff Crimson Spirit โอกาสออกที่ 12% buff นี้เนี่ยจะเพิ่ม damage การเผาแล้วก็การติดเลือดไหลเนี่ย 50%ครับให้กับศัตรู buff นี้เหมาะใคร buff นี้เหมาะกับตัวนัตสึตัวหมีแล้วก็มีตัวของเบนิมารุนะครับสามตัวนี้เนี่ยที่ตีติดสถานะเหมาะมากเลยครับในการที่ใช้ buff ตัวนี้ เพราะว่ามันจะเพิ่ม damage ที่เราทำสถานะใส่มันด้วยนะครับ ตัวของซูกุนะก็ใช้ได้เช่นกัน ต่อมาครับ buff Galactic Spirit ครับโอกาสออกที่ 9% buff ตัวนี้เนี่ยจะเพิ่ม damage แล้วก็ระยะ 5%แล้วก็ลด cooldown 5%แต่ buff นี้เนี่ยจะมีข้อดีอยู่ตรงที่เพิ่มโอกาสติดคริ 20%ครับ buff ตัวนี้เหมาะกับใคร เราสามารถเอามาเล่น combo กับไอ้พวกตัวที่เราติด trait เป็น Precision ได้ครับ trait Precision เนี่ยจะเพิ่มเปอร์เซ็นต์ cri นะครับ แล้วก็มีการเพิ่ม cri dam ด้วย เพราะงั้น อันนี้เนี่ยเหมาะมากๆครับ เพื่อให้เราเล่นเนี่ยตีติด cri ได้เยอะมากขึ้น ผมแนะนำว่าเล่นกับตัวตีหลาย hit นะ ถ้าแบบ cri ออกหลายฮิตเนี่ยมันจะแรงมากๆเลย ถ้าถามว่า buff นี้เหมาะกับใคร ผมมองว่าเราเล่นกับหมีก็โอเคครับ เล่นกับนัตสึก็ได้ไอ้พวกตัวหลายฮิตเนี่ยเล่นได้หมดเลย หรือว่าจะใส่พวกตัว secret อะไรเงี้ยโกโจ ตัวของไคจูอะไรเงี้ย ก็ถ้าตีหลาย hit buff นี้ก็คุ้มหมดเลยครับ ต่อมานะครับ buff Dark Spirit โอกาสออกที่ 7.5%โดยที่ buff นี้เนี่ยจะเพิ่มระยะ 30%ลด cooldown 15%แลกกับเราต้องลด damage ตัวเองลง 30%ผมว่า buff นี้เนี่ยมันไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าข้อเสียของมันเนี่ยค่อนข้างเยอะมากเกินไปครับ ถ้าลด damage สัก 10%อย่างเงี้ยยังพอน่าเอามาใช้ครับ แต่ลดตั้ง 30%เนี่ยสำหรับตัว slow หรือว่าตัว Ice Dragon เนี่ย buff นี้ก็ไม่เหมาะเช่นกัน ถึงแบบถ้าระยะเยอะจะฟีดโดนเยอะขึ้นอะไรอย่างนี้ แต่ว่าคือหลังๆเนี่ย content มันไม่ได้ใช้แบบ map พื้นที่ขนาดนั้นครับ เราก็เคลียร์แค่ในพื้นที่พื้นที่หนึ่ง ส่วนใหญ่เนี่ย Ice Dragon เนี่ยแทบไม่ได้อัพเป็น Full AE เลยด้วยซ้ำถ้าไม่ใช่ Infinite ถึงจะเป็น Infinite เนี่ยเราก็วางหลายตัวได้อยู่ดีนะครับ ไม่จำเป็นต้องวางตัวเดียวที่แบบ full วงใหญ่ๆอย่างนี้ ถือว่าอย่าเก็บดีกว่าครับ ไปใช้ต่อไป ก็คือ Ice Spirit ครับ โอกาสออกอยู่ที่ 7%เพราะตัวนี้จะเพิ่มระยะเวลาการ slow นะครับ แล้วก็การ stun เนี่ย 30%นะครับ buff นี้เนี่ยใส่กับพวกตัว slow อะไรอย่างนี้กับตัว stun ดีที่สุดครับ มีคาตาคุริ มีตัวของ Ice Dragon หรือว่าจะหยิบไปแปะโกโจไว้ก่อนก็ได้ครับ เพราะว่ามี slow ที่หนาอยู่ ตัวของเดียโบรก็ได้เช่นกัน buff ต่อมานะครับ Fire Spirit ครับ โอกาสออกที่ 6.5% buff นี้เนี่ยเมื่อการโจมตีครบ 6 ครั้งเนี่ยครับจะทำให้ติดสถานะ burn แล้วก็ทำ damage 60%ของ damage ของ unit ของเรา
มีระยะเวลาเผาอยู่ที่ 3 วินาทีนะครับ
แล้วก็ stack กับการเผาคนอื่นด้วย แต่ที่ buff เนี้ยเหมาะกับใครจะใส่ตัวไฟซ้ำมันเดิมก็ได้ แต่ผมว่าอันเนี้ยเนี่ยเอาไปยัดใส่ตัวไอ Crimson ดีกว่านะครับ Crimson Spirit อันนี้ผมว่าน่าจะแรงกว่านะครับ อันนี้ต้อง require ตั้ง 6 ฮิตเลย ก็หรือจะไปใส่
ตัวที่ตี Attack 6 ครั้งได้เร็วๆนะครับ
ก็ข้ามไปครับ buff นี้ ต่อมาครับ Crystal Spirit ครับ เพิ่ม damage ในการตีบอส 50% buff นี้เหมาะกับการตีบอสครับ ตามชื่อเลยครับ มันตีบอสได้แรงขึ้น 50%แต่ว่าจริงๆแล้วส่วนใหญ่ปัญหาในด่านเนี่ยมันจะไม่ใช่บอสนะครับแต่เป็นศัตรูที่เยอะ แล้วก็เคลียร์ไม่ทันครับบอสเนี่ยถึงจะเลือดเยอะนะครับ แต่ว่าถ้าเล่น Full AOE หรือว่า Circle ใหญ่ๆเนี่ยยังไงก็ตีโดนนะครับ แล้วก็โดนคนอื่นด้วย ส่วนใหญ่ buff นี้ผมว่า ต้องแล้วแต่บอสจริงครับ ถ้ามีบอสที่แบบว่าจำเป็นต้องใช้ buff นี้จริง buff นี้อาจจะโหดก็ได้ครับ แต่ว่าผมจะไม่ได้แนะนำนะครับว่าให้กับตัวไหนถ้า buff ไหนเนี่ยมันดูแบบไม่น่าใช้จริงๆเนี่ยผมจะไม่ค่อยแนะนำนะครับให้ใช้กับตัวอื่น เพราะว่ามันมี buff อื่นๆที่ดีกว่านี้แล้วเอาเปอร์เซ็นต์ออกง่ายเนี่ยอย่างเจาะทะลุโล่เนี่ยอันนั้นดีกว่าเยอะเลยครับใช้นั้นดีกว่า ต่อมานะครับ Earth Spirit ครับ stun ศัตรูนะครับทั้งหมด 4 วินาทีครับ โดยที่จะมี cooldown ที่ 30 วิ all enemy นะครับก็คือศัตรูทั้งหมดนะครับ โดยที่ buff นี้เนี่ย ผมยังมองว่ามันยังไม่จำเป็นเท่าไหร่นะครับ โอกาสออก 5%ด้วยออกยากอยู่ เพราะว่าถึงจะ stun ศัตรูได้นะครับ แต่ว่าใช้เวลาตั้ง 30 วินะครับศัตรูทั้ง map เนี่ย เป็นไปได้แค่ไหนครับ ที่เราจะทำศัตรูหลุดไป
โดยที่
ตัวละครคอยวางคอย stun คอย slow มันเลยนะครับ ตัว buff นี้เนี่ย ผมมองว่าไปใช้ buff อันอื่นดีกว่า พวกเพิ่มระยะหรือว่าลด cooldown เงี้ย อันนี้ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ข้ามนะครับ ต่อมานะครับ buff Sacred Spirit นะครับ โอกาสอยู่ที่ 4%โดยที่ buff นี้เนี่ยจะเพิ่ม damage เรา 30%ครับ ก็ต่อเมื่อไม่มีใครอยู่ในวงโจมตีของเรา ก็คือยากมากๆ buff เนี้ยถึงจะให้ damage เยอะแต่ว่า เงื่อนไขเนี่ยมันค่อนข้างยากเลยครับ ที่จะไม่ให้เพื่อนอยู่ในวงของเรา บางที่เนี่ยถ้าเราเล่นแบบตัวละครโซโล่วางตัวเดียวแบบเคลียร์ด่านเนี้ย buff นี้อาจจะเหมาะก็ได้นะครับ แต่ผมมองว่าเงื่อนไขมันเยอะเกินไปครับ ไปหาอันอื่นดีกว่า ต่อมาครับ buff Light Spirit ครับ โอกาสออกอยู่ที่ 3.5%อันนี้ Light Spirit เนี่ยจะลดค่าวางนะครับ แล้วก็อัปเกรดน้อยลงเนี่ย 15%ถือว่าคุ้มมากๆ ใช้กับตัวเงินก็ได้ เพราะตัวเงินเนี่ยบางทีค่าอัพเนี่ยรวมๆเนี่ยมันอาจจะแพงนะครับ ถ้าเราอัพไปเต็มเร็วกว่าอันอื่นเนี่ย มันจะทำให้เราเหลือเงินมากขึ้นนะครับ ก็ผมแนะนำว่าใส่พวกตัว secret ที่ค่าวางแพงๆก็ได้ครับ พวกคาคาริหรือว่าตัวใหม่เนี่ยที่เข้ามาเนี่ยก็มีค่าวางอยู่ที่ 5,000 แล้วเนี่ย ผมว่าใช้ buff นี้ก็เหมาะเช่นกันครับ ต่อมานะครับมาที่ Mirror Spirit ครับ Mirror Spirit เนี่ยมีโอกาสออกที่ 2%โดยที่การโจมตีทุก5ครั้งเนี่ยครับจะทำให้ unit ของเราเนี่ยครับเข้าสู่โหมดลด cooldown นะครับ โดยที่จะลด cooldown ทั้งหมด 35%เป็นเวลา 8 วิ และตัวพอหมดเนี่ยเราก็จะติดสถานะใช้ buff นี้ไม่ได้ครับ 15 วินั่นเอง เก่งนะครับ เก่งประมาณนึงเลย ลด 30 วิ เก่งประมาณนึงครับ ลด cooldown 35%ถือว่าเยอะมากๆเลย แต่ว่ามันก็มีช่วงเวลาจำกัดใช่ไหมครับ ผมมองว่าถ้าได้เนี่ยเก็บไว้ใช้ก่อนก็ได้ครับ โอกาสเราที่ 2%ใส่ตัวไหนก็ได้เลยตัว damage ถ้า cooldown 35%เนี่ยผมแนะนำเป็นตัวของโกโจก็ได้ครับ เพราะว่าโกโจเนี่ย cooldown เนี่ยมันเกิน 10แต่ว่า cooldown เกิน 10 วิเนี่ยครับ ถ้ามีลด cooldown นะครับ ถือว่าใช้ได้คุ้มหมดเลยครับ ต่อมาครับ Storm Spirit ครับ โอกาสออกที่ 1.5%ลด cooldown pure ๆเลยครับ 25%ไม่ต้องมีเงื่อนไขเหมือนรอบที่แล้ว cooldown เนี่ยจะลดน้อยกว่าที่แล้ว แต่ว่าอันนี้คือลดตลอดเวลาเลยครับ อันนี้ผมว่าเก่งพอตัวเลย ใช้กับเหมือนเดิมครับใช้กับพวกตัวที่ตีเกิน 10 วิขึ้นไปเนี่ยเหมาะมากๆครับ แต่ว่าถ้า cooldown น้อยกว่า 10 วิก็ใช้ได้เช่นกัน ต่อมานะครับเป็น Enchanted Spirit ครับ โอกาสเดาที่ 1%โดยที่ buff นี้เนี่ยจะคล้ายๆกับตัวละครซองจินวูเลย เพราะว่าเมื่อเราฆ่าศัตรูเนี่ยจะมีโอกาส 10%นะครับที่จะ summon ศัตรูที่ตายไปแล้วนะครับออกมาเดินให้เราโดยที่จะมีเลือด 25%ของเลือดต้นของศัตรูนะครับ buff นี้เนี่ยทำให้ความหลากหลายในการเล่นของเราเนี่ยเยอะขึ้นครับ ไม่จำเป็นต้องคอยหาซองจินวูมาใช้ตลอดนะครับ เพราะว่าหลังๆเนี่ยซองจินวูเนี่ยวงโจมตีมันเป็นลายเนี่ยมันวางค่อนข้างยากครับในหลายด่าน เพราะงั้นเนี่ยถ้าได้ buff นี้มาใช้ก็น่าจะดีขึ้นนะครับ ต่อมาครับเป็นส่วนของ Divine Spirit ครับ โอกาสอยู่ที่ 0.7% buff นี้ทำให้ศัตรูติดมึนงงนะครับ แล้วก็จะเดินถอยหลังกลับบ้านไป โดยที่มี cooldown 30 วิ แค่นี้ครับ buff นี้ ผมมองว่าถึงจะทำให้ศัตรูงงและถอยกลับบ้านเนี่ย แต่ว่าหลักๆเนี่ยถ้าเราเอา damage เราลด cooldown มาเคลียร์มาเร็วๆเนี่ย ก็ไม่เห็นจำเป็นต้องใช้การเดินกลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะแล้วมันก็ไม่ได้จะให้เดินกลับบ้านเยอะอะไรขนาดนั้นเลยครับตัว Divine Spirit เนี่ยผมยัง
คิดว่ามันเปอร์เซ็นต์ออกเนี่ยค่อนข้างสูงเลย เพราะฉะนั้น
ก็เก็บไว้ก่อนใช้ก่อนก็ได้ครับ แต่ว่าไม่ได้แนะนำตัวไหนพิเศษนะ ต่อมาเป็น True Spirit ครับออกที่ 0.3% buff นี้เนี่ยจะเพิ่ม damage 5%ครับต่อจำนวนศัตรูที่อยู่ในวงของเรา โดยที่ max อยู่ที่ 75%นะครับ เท่ากับว่าต้องใช้ทั้งหมดศัตรู 15 ตัวในวง ถึงจะทำ damage ได้ max สุด 75% buff นี้ครับเป็น buff ที่ให้ damage เยอะที่สุดแล้วครับ เพราะงั้นถ้าสุ่มได้ก็เก็บ buff นี้ไว้เถอะครับ เป็น buff ที่โหดที่สุดแล้ว เหมาะกับใครบ้าง เหมาะกับทุกตัวเลยครับที่เป็นตัว damage สายแรงๆเนี่ย ยังไงก็ใช้กับตัวนี้คุ้มแน่นอนครับ buff นี้ ก็มีมานี้ครับสำหรับการอธิบาย buff แล้วก็ตัวไหนเหมาะตัวไหนครับ อาจจะมีหลายๆอันเนี่ยที่มันไม่น่าใช้นะครับ ผมก็ไม่ค่อยอยากจะแนะนำให้เลือกมาใช้กับตัวละครเท่าไหร่อ่ะ Golden เนี่ยตัวเงินใช้ Arcane เนี่ยตัวไหนก็ได้ครับคุ้ม อันนี้พวกตัวนัตสึสุคุนะหมีแล้วก็Crimson Demon อันนี้ใช้ครับ Galactic Spirit ครับ อันนี้ถ้าได้มาก่อนเป็นพวกตีหลายฮิตก็ใช้ไปเลยครับ ดีเหมือนกัน อันนี้ Dark ไม่ดีครับ ลด damage 30%เราไม่คุ้ม อันนี้สำหรับพวกตัว slow ตัว stun ครับ Ice Spirit Fire นะครับ อันนี้ใช้กับตัวถ้าได้มาเนี่ยก็ใช้ไปเถอะครับแต่อันเก่าผมว่าไอตัว Galactic เนี่ยเก่งกว่าอันนี้นะ อันนี้มันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ ถึงจะเอาไปใส่ตัวไฟเดี๋ยวมองว่า Crimson ก็เก่งกว่าเช่นกัน Crystal Spirit เนี่ยเพิ่ม damage ตีบอส ตอนนี้ก็ยังไม่มีตัวไหนเหมาะนะครับ ในการเพิ่ม damage ตีบอส ตอนซินวูก็โอเคครับ แต่ว่าพอมันล้าไปเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะไม่ได้สร้างบอสออกมาเยอะนะครับ เพราะงั้นก็อย่าใช้เลยดีกว่าครับ Crystal Earth ก็ไม่ดีครับ stun ทั้ง map แต่ว่าจะเอา stun ทั้ง map ไปทำไม ไม่เข้าใจยกเว้นลง Infinite แต่ Infinite ก็ลงกัน4คนก็แบ่งกันหน้าที่ก็ได้ครับ ไม่ต้องใช้อันนี้เลยไปเพิ่ม damage ดีกว่า Secret Spirit ครับ 30% ในนอกระยะ อันนี้เงื่อนไขเยอะไปครับ แต่ว่าถ้าได้เราเอาไปเล่นแบบวางตัวเดียวแล้วเคลียร์ด่านทั่วไปเงี้ยใช้ไปก่อนก็ได้ครับ ลดค่าวาง Light Spirit ใช้ได้กับทุกตัวเลยครับ ที่ค่าวางแพงๆค่าวางแพงๆเนี่ยจะคุ้มมากกว่าครับ ตรงเงินก็ใช้ได้เช่นกัน Blood Spirit ครับ เป็นลด cooldown 35% เป็นลา8วิใช้กับตัวที่ตีหลายฮิตครับ ตีเร็วๆครับ เพราะว่าจะได้วน stat ได้เร็วๆครับ แต่ผมมองว่าใช้ Storm Spirit ดีกว่า ลดแบบ pure ๆเลย 25%อันนี้คุ้มกว่าครับ Enchanted ครับ ใส่กับตัว damage แรงๆครับ ที่คอยเคลียร์มอนได้ ยังไงก็เป็นซองกีบูแทนได้เลยครับ Divine Spirit ครับ ไม่เหมาะกับตัวไหนเท่าไหร่ครับ มันค่อนข้างแปลกๆนะครับสำหรับ skill นี้ ผมมองว่าได้มาก็เก็บๆไปครับเป็น 0.7 หายากอยู่ True Spirit ครับ 0.3 ใช้กับทุกตัวครับ เพิ่ม damage 75%คนอยู่ในระยะ ก็สำหรับคลิปนี้คงมีประมาณนี้ครับ ทั้งหมดนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ จากการที่เราลองวิเคราะห์ตัวของ buff แต่ละ buff ดูนะครับ ก็ถ้ามีอะไรผิดพลาดประการใดก็ขออภัยณที่นี้ด้วย ถ้าเพื่อนๆคิดเห็นยังไงครับเกี่ยวกับ buff ตัวไหนเนี่ยลองคอมเมนต์มาดูครับแล้วเราก็มาแชร์ข้อมูลกันว่าอันไหนเนี่ยเหมาะเอาไปใส่ตัวไหนมากกว่ากันนะครับ อันนี้ก็เป็นแค่คร่าวๆนะครับว่าตัวไหนเนี่ยตัวประเภทไหนเหมาะกับการใช้ buff อะไรนะครับ ในคลิปเนี่ยอาจจะมีการพูดถึงตัวละครเนี่ยเพียงไม่กี่ตัวนะครับ แต่ว่าตัวพวกนั้นเนี่ยที่ผมพูดถึงเนี่ยมันเป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะเป็น tier meta นะครับ เพราะฉะนั้นพวกตัวละครอื่นๆเนี่ยก็สามารถใช้ได้เช่นกัน ไม่จำเป็นต้องเป็นตัวพวกนี้ ต่อวันนี้สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย